นี่นะครับ วันนี้เราก็พาน้องอลิสนะครับ
ไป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 พาไปพาไป
เป็นอลิส on tour นะครับ อี พี สาม
หน้าหงอยเลย
อ่ะดูดูกลัวอะไรแม่อยู่ด้วย
ว่า อลิสบอกว่า
โอ้ดัดดูมันอ้าปากดู
กลัว
ทีอะไร
ดัดดัดดัด
ทีอะไรคะ ทีเร็ก ใช่ไหม
วันนี้เราพาน้องอลิสมาดูพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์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 
ทีอะไรอุ้ยกระพริบตาด้วยกระพริบตาปิ๊ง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 
รอบนี้เขาไม่ธรรมดานะครับ รอบนี้เขามีขยับได้มีเสียงพร้อม ดูหน้าอลิส อลิสชอบมากนะครับ เอว
ชอบไหม
ชอบมาก
ชอบ ชอบใช่ไหม
ชอบมากแต่ตอนแรกไม่กล้าเดินเข้ามาใกล้เลย
กลัวไหม กลัวไหม ไม่กลัวใช่ไหม ไม่กลัวใช่ไหม
ครับ
อ้าวอ่อน
แล้วเราก็จะเขา เขาไปดูข้างในกันต่อ เอ้ย จะเหน่อทำไมวะเนี่ย
แล้วตัวนี้อะไรเนี่ย อุ้ยคอยาวไหมตัวนี้คอยาว
เราจะเข้าไปดู ข้างในกันต่อนะครับ
ตัวนี้คอยาว ตัวใหญ่
เฮ้ย ได ไดเสาร์ ไดเสาร์คอยาว
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยไหม มีมากมายไหม
ไดเสาร์
มากมายจริงๆไหม
มีมากมายจริงๆ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
น้ำตกลูกเสาเล็ก
ก่อนเราจะเข้าไปชมด้านใน
แรปเปอร์ แรปเปอร์
เราก็ มาเจอน้ำตกนะครับ
แรปเปอร์ แรปเปอร์
น้ำตก เจอน้ำตกกับแรปเตอร์นะครับ น้ำตก อันนี้ชอบมาก เพราะปกติอลิก็ชอบน้ำตกอยู่แล้วด้วย นี่มีต้มแซ่บกับลาบสุกด้วย อลิจะชอบมาก ข้าวเหนียวร้อนๆ ออกมาไม่แก้หรอ
คอยาว ไม่
คนละน้ำตกมาก็บอก ไดเสาร์คอยาว ปะอันนี้ทางออกมามา
เขียนว่าเขาทำใหม่หรือเปล่า
อ้าว
ทางเข้าทางนี้ครับ
ลงมาก็บอกทางโน้นเราเคยไปขึ้นทางโน้นแล้วลงมา